สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Inside DraftSight ครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการใส่ Center Mark ในวงกลมกันนะครับ ซึ่ง Center Mark เนี่ยจะเป็นเส้นหรือสัญลักษณ์ที่เราเอาไว้ใช้บอกตำแหน่งศูนย์กลางของวงกลมนั่นเองนะครับ โดยเราอาจจะใช้เส้น Center Mark นี้ร่วมกันกับการบอกขนาดด้วย Dimension หรือ Annotation อื่นๆ เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการใส่ Center Mark ในวงกลม เราจะทำได้ยังไง วิธีการนะครับ เราจะใช้งานคำสั่งที่ชื่อว่า Center Mark ตรงตัวเลยนะครับ ซึ่งคำสั่ง Center Mark เนี่ยเราสามารถที่จะคลิกเลือกที่แถบคำสั่งนะครับ อยู่ที่แถบของ Home ได้เลยนะครับ แล้วก็ drop down ในส่วนของ Dimension แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ เราจะเจอกับคำสั่ง Center Mark เราสามารถที่จะคลิกซ้ายเข้าคำสั่ง ถัดจากนั้นนะครับ ก็สามารถคลิกเลือกวงกลมที่ต้องการใส่ Center Mark ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด Escape นะครับ ESC เพื่อออกจากคำสั่งไปนะครับ ทีนี้อีกวิธีการหนึ่งนะครับ นอกจากเราจะเลือกคลิกคำสั่งที่แถบ Ribbon ทางด้านบนได้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์คีย์ลัดผ่าน Command Window ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งคีย์ลัดของคำสั่ง Center Mark เนี่ยเราจะใช้เป็น CM นะครับเราก็สามารถพิมพ์ CM จากนั้นกด Enter พอเข้ามาในคำสั่งแล้วก็เหมือนกันเลยนะครับ เราก็คลิกซ้ายเลือกวงกลมที่ต้องการใส่ Center Mark ได้เลย จากนั้นก็กด Escape ออกจากคำสั่ง เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการใส่ Center Mark เข้ามาในวงกลมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เพิ่มเติมในส่วนของ Center Mark นะครับ เราจะเห็นว่าพอเราคลิกเลือกเส้น Center Mark ที่เราสร้างขึ้นแล้วนะครับ ที่แท็บของ Property นะครับ Line Style ของ Center Mark เนี่ยมันจะเป็น solid line นะครับ หรือว่าเป็นเส้นเต็มนั่นเอง ถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยต้องการให้ Center Mark โชว์เป็นเส้นศูนย์หรือเส้น Center Line นะครับ ที่มันอาจจะมีความถี่นิดนึงนะครับ ก็คือเป็นเส้นแล้วก็เป็นช่องว่าง เป็นเส้นเป็นช่องว่างนะครับ เราสามารถที่จะมาปรับเปลี่ยน Line Style นะครับ drop down แล้วก็เลือกเป็น Other นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโหลด แล้วก็เลือกเส้น Center นะครับ เป็น Line Style ที่เป็นเส้น Center เข้ามาเลย จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับพอกดโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ที่แถบของ Line Style ให้เรา drop down แล้วก็มาเลือกเส้น Center Line ที่เราโหลดเข้ามาได้เลย ทีนี้เส้นนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นเส้น Center Line เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราอาจจะเพิ่มความถี่นะครับก็คือ ต้องการให้มันโชว์เป็นช่องว่างเยอะๆนะครับ ตัวเส้นเยอะๆเนาะเราก็สามารถที่จะมาปรับสเกลนะครับของเส้นได้ที่แท็บของ Property ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ scale เป็น 1 อยู่ เราอาจจะปรับเป็นสัก0.5นะครับ แล้วก็ enter เราจะเห็นว่ามันก็จะมีความถี่ที่ มากขึ้นนะครับ ก็จะโชว์เป็น เส้นที่เป็นเส้นศูนย์นั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการขยายขอบเขตของเส้น Center Mark ให้มันกว้างกว่านี้นะครับ ให้มัน เลยวงกลมไปมากกว่านี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้งานคำสั่ง scale นะครับ หรือคีย์ลัดคือ SC เนี่ยร่วมกันกับเส้น Center Mark ได้เลย ก็พิมพ์ SC จากนั้นกด Enter นะครับ คลิกเลือกเส้น Center Mark แล้วก็ Enter อีกทีหนึ่ง นะครับ จากนั้นคลิกซ้าย อันนี้ผมคลิกซ้ายที่จุดศูนย์กลางเลยนะครับ ให้จุดศูนย์กลางเป็นจุด reference หรือจุด base point นั่นเองนะครับ เส้นมันก็จะขยายออกจากจุดศูนย์กลางไปรอบทิศทางเป็นระยะที่เท่าๆกัน อันนี้ผมอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นอีกนิดนึงนะครับ ก็จาก สเกลเดิมเนี่ย ถ้าเราพิมพ์ 1 ไปเนี่ย มันก็จะเท่าเดิมนะครับ เป็น 1 เท่า อันนี้ผมพิมพ์ไปสัก 1.1 จากนั้นกด enter มันก็จะขยายเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตามสเกลที่เราระบุลงไปนั่นเอง แต่ถ้าหากเราต้องการระบุขอบเขตของ Center Mark เป็นค่า default ไปเลยนะครับ ให้ทุกครั้งที่เราสร้าง Center Mark แล้วมันกว้างเท่านี้ตลอดนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปปรับใน Option นะครับของ โปรแกรมได้เลยนะครับ โดยให้เราพิมพ์นะครับ Option ที่มี S นะครับ จากนั้นกด Enter เลือกแท็บของ Drafting Style กดขยายในส่วนของ Dimension แล้วก็กดขยาย Radial หรือ Diameter Dimension กดขยายในส่วนของ Center Mark Display นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะปรับไซส์นะครับ ซึ่งโดย default แล้วเนี่ยมันจะเป็น 0.09 นะครับ เราอาจจะปรับเป็น 1 เป็น 1.5 นะครับ เราก็จะได้ขอบเขตของเส้น Center Mark ที่กว้างขึ้นนะครับ นอกจากเราจะปรับไซส์ได้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกรูปแบบของเส้น Center Mark ของเราได้นะครับ โดย default ของโปรแกรมนะครับ จะเป็น as center line นะครับ ก็คือ Center Mark เนี่ยจะโชว์เป็นเส้น Center Line ตาม Preview แบบนี้เลยนะครับ จะเป็น Center Line 2 เส้นตั้งฉากกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกออปชันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อย่างเลือกเป็น as mark นะครับ มันก็จะเป็นแค่เครื่องหมายบวกอยู่ที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ หรือกดไม่ให้โชว์เลยนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ถ้าเราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วเราก็กด apply แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ วิธีการใส่ Center Mark ในวงกลมครับ